นี่ครับมาดูคนใส่เบ็ดนะครับ เบ็ดตามทุ่งนานะครับ มีวิธีชาวบ้านวิธีหากินนะครับ
คุณโด่ง คุณโด่งคุณโด่ง
ได้กี่ตัวแล้วเนี่ย
เต็มตัวแล้วครับ
นี่นะครับปลาโอ้ โอ้อันนี้ใหญ่อยู่ เออนี่ครับ วิธีชาวบ้าน
ถ้าตรงตรงข้างล่างไม่ไม่โดนเดี๋ยวเอาขึ้นมาใส่บนข้างบน
อืม
ตรงทางไปบ้านอาจารย์พอดี
ครับเนี่ยนี่ไอ้คันนานี่ก็ได้เนี่ยตรงถึงตรงตาลน่ะ พอดีอ่ะนี่ครับ ใส่เบ็ดนะครับ ชีวิต
ใส่น้ำให้มัน
เออยังไม่ต้องใส่
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
ไซโลนะครับไซโลตัวใหญ่
ดู มาดีดู
ใหญ่จัดอะมันพันกับยายอะ
อืม ดูดู อ่าพอถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย